สวัสดีค่ะทุกคนคลิปที่ 4 แล้วนะคะในเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องของไอโซโทปไอโซโทนแล้วก็ไอโซบาร์นั่นเองนะคะในวิดีโอนี้ไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์มีวิธีการจำง่ายมากเลยนะคะ ไอโซโทป ไอโซโทน แล้วก็ไอโซบาร์ นะคะ ไอโซโทป เขียนภาษาไทยด้วย ไอโซโทน แล้วก็ไอโซบาร์ ไอโซโทปเราดูจากปอปาได้เลยปอปา ก็คือโปรตอนนะคะดังนั้นไอโซโทปก็คือโปรตอนเท่า ดังนั้นโปรตอนเท่าแต่อะไรต่างนะคะโปรตอนเท่ากันแต่ เลขมวลต่าง นะคะต่อไปไอโซโทน ไอโซโทนก็ดูจากนอหนูนิวตรอนเท่า แต่โปรตอนต่างนะคะแต่ว่าเลขอะตอมต่างกันนะคะ ต่อไปไอโซบาร์บอใบไม้บอใบไม้เนี่ย จะจำเป็นเลขด้านบนเนาะเลขด้านบนก็คือเลขมวล เท่ากัน นะคะแต่เลขอะตอมต้องต่างกันนะ แต่เลขอะตอมต่างกัน ซึ่งสองอันนี้จะเป็นธาตุต่างชนิดกันนะคะ ส่วนอันนี้มันจะเป็นธาตุชนิดเดียวกันเมื่อมันมีจำนวนโปรตอนเท่ากันนะคะมันก็จะเป็นธาตุชนิดเดียวกัน นะคะ คราวนี้เราลองมาดู ในข้อที่1นะคะ เขาบอกว่ากำหนดสัญลักษณ์นิวเคลียร์ต่อไปนี้เนาะธาตุใดเป็นไอโซโทปกัน ดังนั้นไอโซโทปเนี่ยเราสามารถดูได้เลยนะคะก็คือให้โปรตอนมันเท่ากันหรือว่าเลขอะตอมมันเท่ากัน ดังนั้นตรงนี้ดูได้เลยเลขด้านล่างเท่ากัน ก็คือตรงนี้ B กับ C นั่นเอง เวลาเขียนต้องเขียนให้ครบนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันว่าคือตัวไหน นะคะ ต่อไปเขาถามว่าธาตุใดเป็นไอโซโทนกัน ไอโซโทนก็คือนิวตรอนเท่าพอนิวตรอนเท่าเนี่ยเราต้องมาหาก่อน นะคะเดี๋ยวเขียนไว้ด้านบนแล้วกันนะคะเอา32ลบ16ตรงนี้ได้16 33ลบ17ตรงนี้ได้16นะคะ34ถูกไหมเนี่ย 34ลบ17ตรงนี้ได้17นะคะแล้วก็32ลบ15ตรงนี้ได้17ดังนั้นไอโซโทนเนี่ยมี2คู่เลยทีเดียวนะคะก็คือมี A กับ B นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็คือ C กับ D นะคะ อันนี้ก็คือไอโซโทน ต่อไป ไอโซบาร์ ไอโซบาร์คือ เลขมวลเท่ากันเลขมวลคือเลขด้านบนเท่ากันเราก็ดูเลยอันที่เลขด้านบนเท่ากันคือ A กับ D นะคะ ก็คือ A กับ D ตรงนี้ เลขมวลเท่ากัน ประมาณนี้นะคะดังนั้นข้อที่2ตรงนี้นะคะก็ขออนุญาตฝากเป็นการบ้านหน่อยนะคะลองฝึกทำดูนะคะถ้าทำไม่ได้ยังไงนะคะก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะใครมีคำถามต่างๆก็ คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวถ้าเห็นเราก็จะกลับมาตอบเนาะทวนอีกครั้งไอโซโทปปอปาโปรตอนเท่าไอโซโทนนอหนู นิวตรอนเท่าเนาะไอโซบาร์บอใบไม้เลขบนเลขบนก็คือเลขมวลเท่ากันนะคะโอเคคอนเซปต์เรื่องนี้สั้นๆง่ายๆเท่านี้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ